ไม่อยากให้โลกนี้มีโควิด ไม่อยากให้โรงเรียนปิดแม้วันไหน ไม่ใช่เพราะว่าฉันขยันกว่าใคร แต่เพราะในโรงเรียนนี้นั้นมีเธอ สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับน้องๆลูกๆหลานๆยอดเยาวชนคนน่ารักนักเรียงความทุกท่าน ครูอภิชาติดำดี มาพบกับพวกเราในคลิปนี้เพื่อจะเชิญชวนทุกคนให้ร่วมฝึกฝนพัฒนาทักษะการใช้ภาษาไทย ด้วยการเขียนเรียงความส่งเข้าประกวดกับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม โดยมีเงินรางวัลเป็นทุนการศึกษากว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท การประกวดนั้นมีทั้งสามระดับนั่นก็คือระดับประถมปลายให้เขียนในหัวข้อเศรษฐกิจพอเพียงในครอบครัว ระดับมัธยมต้นให้เขียนในหัวข้อจิตอาสาในดวงใจ และระดับมัธยมปลายให้เขียนในหัวข้อสืบสานพระราชปณิธาน และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในบ้านเมืองที่เราจะช่วยกันเขียนเพื่อสื่อสารให้กับสังคมไทยด้วยความสามารถของเยาวชนคนไทย ส่วนหลักเกณฑ์ของเรียงความนั้นก็เหมือนกันทั้งสามระดับนั่นก็คือให้มีองค์ประกอบสามส่วนครบถ้วนทั้งคำนำเนื้อเรื่องและสรุปจบ ให้เนื้อเรื่องที่นำเสนอนั้นตรงกับหัวข้อของการประกวดในแต่ละระดับชั้น และถ้าเนื้อเรื่องที่เขียนมาใกล้ตัวและเป็นประสบการณ์ตรงของผู้เขียน ก็จะทำให้เรื่องราวนั้นน่าสนใจยิ่งขึ้น และที่สำคัญเรียงความทุกเรื่องนั้นควรจะทำให้ผู้อ่านเกิดความประทับใจและเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆงามๆให้กับบ้านเมืองต่อไป และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือการอ่านเพื่อศึกษาหาความรู้หาข้อมูลต่างๆและเพื่อที่จะได้ให้มีทักษะในการใช้ภาษาไทยให้แตกฉานยิ่งขึ้นเพราะการอ่านคือพื้นฐานของการเขียนจงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผลอ่านอ่านอ่านแล้วเขียนเพียรฝึกตน ก้าวสู่ยอดเยาวชนคนเรียงความ เขียนเรียงความแล้วส่งมานะครับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมคุณครูทุกๆคนและคณะกรรมการทุกคนกำลังรอคอยอ่านเรียงความของลูกๆด้วยใจระทึกสวัสดีครับ